สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel วันนี้วันหยุดครับ Let's go Pattaya ครับ Let's go Pattaya Welcome to Pattaya ครับ มาเที่ยวกับลุงนะครับแวบวาร์ปวาร์ปไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่พัทยาแล้วมาถึงพัทยาแล้ววาร์ปมาแล้วนะครับ มาดูทะเลกันครับในรอบ 6 เดือนครับ เราไม่ได้มาทะเลเลยนะครับ นี่เป็นห้องพักของเรานะครับ ห้องพักของเรา ห้องตกแต่งสวยครับ สไตล์ลอนดอนนะครับ สไตล์ยุโรปลอนดอนเลยครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะใบมะกรูดด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ